วันนี้เราก็มาเก็บมะละกอกันนะคะ มะละกอหลังบ้านมีลูกสุกแล้วหนึ่งลูกค่ะ
สุกคาต้น
สุกคาต้นเลยค่ะ แล้วก็เก็บลูกข้างบนนะพ่อ อีกลูกนึง นั่นแหละ เออ
โอ้โห
นี่ค่ะ ลูกนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคน มามาพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันจ้า ส้มตำแซ่บๆ ยั่วๆ จ้า เมนูเพื่อสุขภาพจ้าพี่น้อง ฝีมือพ่อบ้านเราเองจ้า ผักกับผักสวนข้างบ้านจ้า เราปลูกเอง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปลูกจ้า ก็จะมีผักบุ้ง ผักชีลาว ผักกาดขาว ขนมจีนหรือข้าวปุ้น ก็ขนมจีนอบแห้งเด้อจ้า ต้มเองเลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง อร่อยเอง แซ่บเวอร์ มากินนำกันหลายๆ คนเด้อจ้า มามาจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า ถาดใหญ่ๆ อร่อยอร่อย ผักยกสวนเลยจ้า